EP 59 ทางเดินที่ต่ำตมภายในรถสีหน้าของซ่งหวันถิงถูกแสดงออกมาอย่างเยือกเย็น เอาจริงๆ การมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในตระกูลนั้น มันทำให้เธอหัวเสียเป็นอย่างมากที่น่าโมโหไปยิ่งกว่านั้น คือตาลุงฉีผู้นั้นกล้าที่จะวางกับดักต่อหน้าทุกคนเรื่องวันนี้ ถ้าสมมติว่าถูกหลอกเงินแล้ว ตาลุงฉีหนีไปได้รู้ถึงไหนอายถึงนั่นขายหน้าไปทั้งตระกูลซ่ง ยังดีที่ตอนนั้นเย่เฉินอยู่ถึงกู้สถานการณ์ได้ทันยับยั้งความเสียหายของหล่อนและวงตระกูลไว้ได้ว่าแล้วหล่อนก็หยิบบัตรธนาคารออกมาจากกล่องใส่ถุงมือในรถส่งให้เย่เฉิน คุณชายเย่ในบัตรนี้มีเงินอยู่ล้านหยวนรหัสคือ 86 ตัวเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยของฉันได้โปรดรับไว้ด้วย ระหว่างที่พูดนั้นก็ได้แต่แอบถอนหายใจเย่เฉินผู้นี้นั้นไม่ว่ายังไงก็ดูเป็นผู้มีความรู้ความสามารถไม่รู้ว่าทำไมถึงเลือกเข้าไปอยู่ตระกูลเล็กๆ ถ้าออกมาเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุโบราณเองทำไม่กี่ปีก็คงมีลูกค้าไม่น้อยเย่เฉินมองบัตรในมือหล่อนอย่างชั่งใจเล็กน้อยเงินล้านหยวนไม่ใช่เงินน้อยแต่ก็เป็นเพียงแค่เศษเงินสำหรับตระกูลซอโซ่ไม้เอกงองูจริงๆแล้วเย่เฉินก็ไม่ได้ใยดีกับเงินแค่นั้นไม่ว่ายังไงเขาก็มีเงินในบัตรนับหมื่นล้านประสาอะไรกับเงินแค่นั้นรับมาแล้วจะมีความหมายอะไรล่ะแต่ลองมาคิดๆดูฐานะคนอย่างเขาก็ไม่ใช่เศรษฐีจากตระกูลสูงส่งเป็นเพียงแค่เขยแต่งเข้าบ้านตระกูลเสี่ยวเท่านั้นแค่เขยแต่งเข้าบ้านมีถ้าเห็นเงิน5 ล้านแล้วไม่สนใจก็คงทำให้ซ่งหวันถิงแคลงใจไม่คิดพลางยื่นมือออกไปรับบัตรพร้อมพูดงั้นก็ขอบคุณแล้วกันคุณหนูซ่งไม่ต้องเกรงใจคุณชายเย่พูดพลางระบายยิ้มอ่อนเมื่อพูดจบแล้วซ่งหวันถิงก็ถามขึ้นมาว่าคุณชายเย่จะไปไหนต่อส่งผมที่ตลาดแล้วกันผมต้องซื้อผักไปทำกับข้าวที่บ้านเย่เฉินยิ้มรับซ่งหวันถิงมองและทนไม่ไหวจนต้องพูดว่าฉันได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคุณชายเย่มาบ้าง พูดตามตรงเลยว่าคุณมีความสามารถขนาดนี้มันไม่จำเป็นเลยที่ต้องให้ฐานลูกเขยแต่งเข้ามาฉุดรั้งคุณไว้เอาแบบนี้ดีไหมมาเป็นหัวหน้าผู้ตรวจสอบอัญมณีที่จีซิ่งถังของฉันฉันจะให้เงินเดือนขั้นต่ำสุดปีละล้านหยวนคุณว่ายังไงเย่เฉินโบกมือพร้อมพูดด้วยรอยยิ้มผมเป็นคนฟันไม่ค่อยดีกินแต่ข้าวนิ่มๆซะจนชินแล้วซ่งหวันถิงชะงักเล็กน้อยจากนั้นก็ถอนหายใจออกมาดูเหมือนว่าข่าวลือในตลาดจะเป็นจริงเย่เฉินคนนี้เป็นแค่ผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินไปวัน ฮ่าฮ่าเมื่อก่อนก็คิดว่าเขาเป็นเพียงแค่คนไร้ประโยชน์ที่จำใจต้องเกาะผู้หญิงกินเพราะไม่มีทางเลือกก็ยังพอเข้าใจได้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่ใช่คนไร้ประโยชน์แต่เขาเลือกที่จะทำตัวตกต่ำเป็นคนไร้ประโยชน์เองสิ่งนี้เองที่ทำให้หล่อนรับไม่ได้ทัศนคติที่มีต่อเย่เฉินก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นกันเย่เฉินรู้ว่าหล่อนจะดูถูกเหยียดหยามเขาแต่นี่คงจะดีที่สุดสำหรับเขาให้ทุกคนเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับตัวเขาเพื่อให้เขาได้อยู่อย่างสงบสุขให้ถึงที่สุดเมื่อถึงตลาดเย่เฉินก็ลงจากรถและกล่าวคำอำลากับซ่งหวันถิงจากนั้นก็ซื้อกับข้าวกลับบ้านทันทีที่เดินเข้าในบ้านมาเย่เฉินก็ได้ยินชายชราหัวเราะอย่างบ้าคลั่งพร้อมตะโกนฮ่าฮ่าฮ่ามามามาดูสมบัติล้ำค่าที่ฉันได้มาเซียวชูรันที่เพิ่งเลิกงานและกำลังนั่งอ่านเอกสารอยู่บนโซฟานั้นอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมาแล้วพูดกับเซียวฉางควรที่กำลังหัวเราะว่าพ่ออีกนิดพ่อจะทำให้ฉันตกใจตายแล้วนะมาดูนี่สิเร็วเซียวฉางควรไม่ได้ยี่ระกับท่าทางของเซียวชูรันแม้แต่น้อยเขาหยิบถ้วยศิลาดลขนาดเท่าฝ่ามือไว้ด้วยท่าทางเปี่ยมสุขนี่คือถ้วยลายครามไก่ฟ้าที่ฉันได้มาจากตลาดของเก่าได้ยินว่าถูกขุดมาจากโลงของจักรพรรดิเฉียนตี้ มันมีมูลค่ามากกว่า500,000หยวนแน่ มากกว่า500,000เหรอเซียวชูหรันลุกขึ้นยืน และตะโกนออกมาว่า พ่อเอาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหนเย่เฉินในใจขั้นสุดเมื่อเช้าเพิ่งจะทำขวดพอสแลนอวีหู แตกถูกฉวยโอกาสเสียแรงที่ลงไปชายแก่คนนี้ยังจะไปตลาดโบราณมาอีกหรือ นี่มันช่างเป็นแผลที่หายสนิทจนลืมเจ็บแล้วจริงๆเซียวฉางควรหัวเราะและพูดอย่างมีเลสไนฉันหมายถึงถ้วยใบนี้มีมูลค่ากว่า2 ล้านแต่ทายสิฉันซื้อมาเท่าไหร่เซียวชูหรันลังเลและพูดอย่างไม่แน่ใจว่า300,000หยวน ไม่ใช่ไทยอีกครั้งเซียวฉางควรโบกมือ200,000หยวนไม่ถูกเย่เฉินที่อยู่ข้างๆเหลือบมองไปที่ถ้วยศิลาดลแวบเดียวที่เห็นรู้ทันทีว่ามันเป็นของปลอม โดยคิดว่าเจ้าของสิ่งนี้ขายได้ถึง100หยวนก็นับว่าไม่แย่แล้ว ในตอนนี้เซียวฉางควรเลิกอุบแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ฮ่าฮ่าฮ่าฉันซื้อมันมา300หยวนเซียวฉางควรหัวเราะเสียงดังอย่างไม่สามารถระงับความสุขของตัวเองได้ดวงตาของเซียวชูหรันเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจและไม่อยากจะเชื่อไม่จริงมั้ง ถ้วยนี้จะราคาแค่300หยวนเท่านั้นหรือเมื่อหมาหลานผู้เป็นแม่ได้ยินเหตุการณ์เธอก็เดินออกมาจากห้องครัวด้วยความดีใจถ้วยนี้มีค่าขนาดนี้มันจะไม่ใช่ของปลอมหรือเซียวฉางควรตบหน้าอกอย่างภาคภูมิ ไม่ต้องห่วงคนขายไม่รู้เรื่องราคาตลาดฉันให้คนไปตรวจสอบมาแล้วว่าเป็นของจริงจริงเหรอหมาหลานหยิบถ้วยขึ้นมาอย่างระมัดระวังหมุนมองซ้ายขวาแล้วยิ้มกว้างเย่เฉินยืนอยู่ข้างๆก็ทำได้แต่เพียงยิ้มร่วมวงไปด้วยแต่สีหน้าของเขาสงบนิ่งเขาเห็นแล้วว่าถ้วยทั้งสองนี้เป็นของปลอมแต่เมื่อเห็นชายชราจะมีความสุขขนาดนั้นเขาก็ไม่ขอทำลายมันดีกว่าเซียวฉางควรตื่นเต้นมากเขาดูเหมือนแมวที่ได้ชีวิตใหม่เขาพูดด้วยความดีใจถ้วยนี้ยังไม่ครบชุดเจ้าของร้านบอกว่าเขาเอาส่วนที่เหลือมาให้ดูอีกครั้งในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปดูอีกครั้งแล้วเก็บมันมาให้ครบราคามันคงทวีขึ้นอีกหลายเท่าถ้าโชคดีก็คงคืนหนี้6 ล้านนั้นได้เย่เฉินขมวดคิ้วและหยุดเขาทันทีพ่ออย่าโลภมากในการเล่นเก่าแค่2ถ้วยนี้ก็พอแล้วแล้วก็เซียวฉางควรจ้องเขาตาขวางและต่อว่าแล้วก็แล้วก็อะไรอีกเด็กอย่างแกกล้าจะมาสอนฉันแล้วเหรอไม่ใช่แบบนั้นพ่อชอบก็ดีเย่เฉินรีบพูดเมื่อพูดจบเขาก็ไม่อยากที่จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องนี้อีก ถึงชายแก่จะถูกหลอกแต่นั่นก็ไม่เกี่ยวกับเงินเขาเซียวชูหรันก็ช่วยพูดอีกว่าพ่อจะซื้อทำไมเยอะแยะ ไอ้สองถ้วยนี้ซื้อมากินก็ไม่ได้ดื่มก็ไม่ได้ราคาก็ต่างกันขนาดนี้ของจริงหรือปลอมก็ต้องรอตรวจสอบเธอไม่เชื่อเรื่องโชคหล่นจากฟ้าถ้าคนสามารถซื้อของ500,000หยวนในราคา300หยวนได้ทุกคนก็คงจะรวยกันหมดแล้วเซียวฉางควรที่กำลังดีใจสติหลุดเหมือนถูกสาดน้ำเย็นใส่หน้าจึงพูดอย่างดูแคลนว่าพวกแกไม่เข้าใจ นี่เป็นของโบราณและฉันต้องใช้สายตาเฉียบคมคู่นี้เพื่อเลือกหยิบมันมาในขณะที่พูดเขาก็มองถ้วยศิลาดลด้วยความชื่นชมและพูดกับเซียวชูหรันอีกว่าแกไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้วันนี้ยังมีอีกหลายคนที่ต้องการแย่งซื้อถ้วยนี้ไปจากฉันไม่แน่พรุ่งนี้ฉันอาจจะซื้อมันไม่ได้ก็ได้ถ้ามันมีค่ามากขนาดนั้นคุณต้องหาทางซื้อมันมาให้ได้นะมาหลานพูดอย่างรีบร้อนเมื่อเห็นผู้อาวุโสทั้งสองยุ่งอยู่กับการชื่นชมถ้วยลายครามไก่ฟ้าเซียวชูหรันจึงดึงเย่เฉินออกไปอย่างเงียบๆฉันคิดว่านี่มันไม่น่าเชื่อเลยสักนิดเหมือนโดนหลอกพรุ่งนี้พ่อจะต้องไปที่นั่นแน่ๆคุณจะต้องไปกับเขาเพื่อไม่ให้